นะครับว่าน้ำมันเนี่ยมันลงมาที่สายหรือเปล่านะครับถ้ามันลงมาที่สายปุ๊บแสดงออกไปที่โค้งหรือเปล่านะครับผมถ้าไฟมันไม่ออกไปที่โค้งเนี่ยก็คือฟันธง
แต่มันก็
กำลังอัดมันต่ำมันก็จะสตาร์ทให้ติดยากนะ สวัสดีครับผมทุกท่าน วันนี้ก็ฝนหยุดตกแล้วนะครับผม ก็มีภารกิจที่จะลงไป ตัดหญ้าต่อนะครับเนื่องจาก ช่วงที่ผ่านมาเนี่ยฝนตกมาเป็นเดือนเลยนะครับผมเดือนกว่า วันนี้ก็แล้งมาวันที่2แล้วนะครับผมก็เลยถือโอกาสจะลงไป ตัดหญ้าสักนิดนึงนะครับแต่ว่าก็เจอปัญหานะครับผมสำหรับเครื่องตัดหญ้าที่เรา ปล่อยทิ้งไว้นานนะครับผมไม่ค่อยได้ใช้นะครับผม ก็สตาร์ทไม่ติดนะครับผม หลักๆของ เครื่องพวกนี้ สาเหตุที่สตาร์ทไม่ติดเนี่ยมันมีอยู่แค่3ประการแค่นั้นเองครับผมไม่เฉพาะเครื่องตัดหญ้าครับรวมถึงเครื่องรถมอเตอร์ไซค์แล้วก็หลายๆเครื่อง มีแค่3สาเหตุครับผม3สาเหตุใหญ่ๆนะครับผม สาเหตุแรกเนี่ยก็คือระบบน้ำมันครับผม ก็เกี่ยวกับระบบน้ำมันต่างๆนี่แหละครับผม อย่างที่2นะครับผมก็คือระบบไฟครับผม อย่างที่3เนี่ยก็คือ กำลังอัดนะครับผม ที่พูดมาเนี่ยทั้ง3อย่างอ่ะ ไม่ว่าระบบใดระบบหนึ่งเนี่ย ถ้ามีปัญหาก็จะทำให้เครื่องยนต์ไม่สามารถสตาร์ทติดได้นะครับผม โดยเฉพาะเครื่องตัดหญ้าพวกเนี้ยเราวันนี้เรามาเอาเครื่องตัดหญ้าก่อนดีกว่านะครับผม เครื่องตัดหญ้าพวกเนี้ยมันเป็นเครื่องยนต์เขาเรียกว่าเครื่องยนต์อเนกประสงค์เครื่องยนต์เล็กเครื่องยนต์เล็กนะครับผม อย่างแรกเลยนะครับถ้าเกิดว่าเครื่องยนต์เราสตาร์ทไม่ติดเนี่ยให้เรามาเช็คจากระบบน้ำมันก่อนนะครับผมก็ดูนะครับแล้วก็เติมน้ำมันลงไป แล้วก็ไล่สายดูครับว่าน้ำมันเนี่ยลงมาที่คาร์บูเรเตอร์หรือเปล่านะครับผมถ้าเกิด น้ำมันลงมาที่คาร์บูเรเตอร์นะครับผมก็ดูครับ ก็ ดูให้เรียบร้อยนะครับในคาบูน้ำมันลงอะไรเรียบร้อยเนี่ยก็ตัดปัญหาเรื่องระบบน้ำมันออกไปได้นะครับผมอย่างที่2ก็คือเรื่องระบบไฟ ก็คือตัวนี้หัวเทียนครับผม ครับแล้วก็ชักปลั๊กหัวเทียนออกมานะครับผม แล้วก็คลาย หัวเทียนออกมาครับผมแล้วก็เอาบล็อกตัวเนี้ย ใส่นะครับผม แล้วก็ไปแตะกับตัวโครงนะครับผมมันจะเป็นกราวหรือว่าเป็นขั้วประจุ อีกขั้วนะครับผม แล้วก็เราใช้วิธีการชักดูนะครับว่าไฟมันออกที่เขี้ยวหัวเทียนหรือเปล่า แล้วก็ดูนะครับการลักษณะที่การออกเขี้ยวหัวเทียนเนี่ยเราก็ดูด้วยนะครับว่าไฟเนี่ยมันออกบนเขี้ยวกลางเขี้ยวหรือว่ามันออกข้างๆถ้าเกิดมันออกข้างๆเนี่ยก็เปลี่ยนหัวเทียนใหม่ได้เลยนะครับผมอย่างที่3ก็คือกำลังอัดเนี่ยเป็นอะไรที่บอกยากนะครับผมจริงๆแล้วเขาต้องมีเขาเรียกว่าไดเอนเกจนะครับผมก็คือมันเป็นเครื่องตัววัดกำลังอัดแต่บ้านๆของเราเนี่ยเราก็คลาย หัวเทียนออกมา ครับผม คลายหัวเทียนออกมานะครับ แล้วก็ใช้ ตัว ใช้มือ เนี่ยใช้มือเราเนี่ยเข้าไปอุดนะครับผมแล้วก็ลองดึงสตาร์ทดู ถ้าเกิดมันมีกำลังดันที่นิ้วมือเนี่ย พอสมควรก็แสดงว่ากำลังอัดเนี่ย เขาเหลือนะครับผมก็ใช้ได้ไม่มีอะไรครับก็หลักๆแล้วเครื่องตัดหญ้าก็ มีแค่นี้ครับผมนั่นแหละครับ โอเคเดี๋ยวนี้เดี๋ยวผมก็จะลองดูนะครับว่ามันจะสตาร์ทติดไหมครับผมโอเคเดี๋ยวผมลองดูนะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาทบทวนใหม่อีกทีนะครับก็คือ ที่ระบบที่1นะครับก็คือระบบน้ำมันนะครับผมหลังจากเนี่ยครับ หลังจากที่เราใส่น้ำมันลงไปแล้วนะครับผมเราก็ดูนะครับว่าน้ำมันเนี่ยมันลงมาที่สายหรือเปล่านะครับถ้ามันลงมาที่สายปุ๊บแสดงว่าข้างบนเนี่ยไม่มีอะไรอุดตันแล้วนะครับผมก็ดูว่ามันลงมาที่คาบูไหมถ้ามันลงมาที่คาบูปุ๊บมาดูที่ก๊อกนะครับมันผ่านก๊อกไปแล้วเนี่ย มันผ่านก๊อกน้ำมันตัวนี้นะครับผม แล้วก็ลงมาที่คาบูนะครับถ้าเกิดที่คาบูเนี่ยน้ำมันไม่ลงก็แสดงว่าตัว เข็มปิดลูกลอยเนี่ยมันมีปัญหามันอาจจะขึ้นขี้เกลือเราก็ถอดมาล้างนะครับผมแต่ตอนเนี้ยผมจะแค่บอกเฉยๆนะครับจริงๆก็ไม่มีปัญหาอะไรของผมแล้วของผมใช้วิธีการทำวิธีลัดนะครับผมก็ระบบน้ำมันเนี่ยไม่มีปัญหาอะไรนะครับระบบที่1ก็คือน้ำมันเนี่ยลงมาดีนะครับผมเราเวลาเราสตาร์ทก็แค่ปิดโช้คนะครับปิดโช้คดึงให้น้ำมันมันขึ้นมาก่อนแล้วก็เปิดให้อากาศมันเข้าไปผสมกับระบบน้ำมันมันจะได้เป็นจุดระเบิด ง่ายๆนะครับผม อย่างที่2ก็คือระบบไฟ โอเค ระบบไฟตัวนี้ครับ ตัวนี้ครับผมเนี่ยครับ ระบบไฟก็คือ ไฟที่มาออกตัวหัวเทียนนั่นเองครับผมก็อย่างที่ผมบอกไปครับก็เราแค่มาแตะ เอามาแตะตรงนี้นะครับผมแล้วก็ชัก สายสตาร์ทนะครับดูครับว่าไฟเนี่ยมันออกที่เขี้ยวหรือเปล่าสังเกตดูดีๆนะครับผมถ้ามันไม่ออกเราก็ลองเปลี่ยนหัวเทียนใหม่นะครับถ้าเกิดว่าเปลี่ยนหัวเทียนแล้วไฟยังไม่ออกเนี่ยเราก็ไล่มาที่สายลองเอาสายตัวเนี้ยถอดออกมาจาก ปลั๊กหัวเทียนเลยครับผมออกมาแล้วก็มาเอาสายเนี่ยมาจี้ที่โครงตัวนี้นะครับดูว่า ไฟเนี่ย มันออกไปที่โครงหรือเปล่านะครับผมถ้าไฟมันไม่ออกไปที่โครงเนี่ยก็คือฟันธงได้เลยครับตัวเนี้ย ก็คือคอย ตัวเนี้ยมันเสีย ซึ่ง เดี๋ยวนี้คอยตัวเนี้ยก็ไม่แพงนะครับไม่กี่ร้อยบาทนะครับผม100-200 บาทมีหลายเกรดด้วยครับผมตัวที่ผมใช้เนี่ยมันก็เป็นของธรรมดาตัวละ100 กว่าบาทเองครับผมก็ไม่แพงนะครับผม อย่างที่3ก็คือระบบกำลังอัดก็คือตัวนี้นั่นเองเนี่ยเราก็มาชักสายตัวนี้ดูนะครับชักสายตัวเนี้ยแล้วตัวนี้ข้างในเนี่ยมันจะเป็นลูกสูบนะครับผม มันจะเป็นลูกสูบเวลาเราชักปุ๊บเนี่ย มันก็จะมีเสียงกำลังอัดดันออกมา จริงๆแล้วมันต้องใช้เครื่องมือในการ วัดหาค่ากำลังอัดมันนะครับผมแต่บ้านของเราเนี่ยเราก็ใช้มืออุดเข้าไปเลยครับแล้วก็ลองชักสายดูถ้าเกิดมันยังมีแรงดันอยู่เนี่ยก็แสดงว่ามันยังพอมีกำลังอัด ถ้าเกิดว่าเราใส่แล้วก็ชักเอานิ้วอุดเข้าไปเนี่ย ครับเอานิ้วอุดแบบเนี้ยแล้วก็ชักออกมาแบบ ไม่ค่อยมีกำลังอัดนะครับผมก็ แสดงว่าแบบเนี้ยเครื่องค่อนข้างจะหลวมเยอะละถึงแม้ว่าระบบไฟกับน้ำมันเนี่ยมันจะดีนะครับผมแต่มันก็กำลังอัดมันต่ำมันก็จะสตาร์ทให้ติดยากนะครับผม หลักๆแล้วเครื่องตัดหญ้าก็โดยรวมนะครับ ก็มีแค่นี้นะครับผมง่ายครับผมไม่มีอะไรยากเลยเครื่องตัดหญ้านี่ง่ายมากนะครับผมแต่ว่า ก็แค่มาบอกให้สำหรับ เขาเรียกว่ามาบอกให้เป็นความรู้นะครับผมจริงๆถ้าเกิดเราทำเองไม่ได้เนี่ยก็ควรจะไปร้านซ่อมดีกว่านะครับผม โอเคครับเป็นยังไงบ้างครับพอเข้าใจกันไหมถ้าไม่เข้าใจยังไงนะครับผมก็ สามารถทักมาถามผมได้นะครับผมง่ายครับผมก็สามารถอธิบายแล้วก็บอกให้ทุกคนเข้าใจได้นะครับเพราะว่าโดยพื้นฐานของผมแล้วเนี่ยผมเป็นช่างนะครับผมเป็นช่างซ่อมเครื่องยนต์อะไรพวกนี้แหละครับผมซ่อมมอเตอร์ไซค์นะครับผมเครื่องยนต์เล็กแบบนี้ทำได้สบายนะครับผมเดี๋ยววันหน้าวันหลังนะครับที่บ้านผมเนี่ยมีรถอีกหลายคันเลยเดี๋ยวผมจะมา ให้เกร็ดความรู้เล็กๆน้อยๆที่แบบเราพอทำพื้นฐานได้นะครับผมถ้าเกิดว่า เราทำไม่ได้เนี่ยเราไปที่ร้านซ่อมจะดีกว่านะครับผมโอเควันนี้ก็เอาไว้แค่นี้นะครับผมโอเคผมก็จะลองสตาร์ทตัวนี้ดูแล้วก็ลงไปตัดหญ้า ครับไปแล้วครับผมสวัสดีครับ